เชื่อว่าวัยรุ่นวัยเรียนหรือแม้กระทั่งวัยทำงานตอนนี้เนี่ยคงกำลังอยู่ในช่วงของ work from home ใช่ไหมล่ะคะ ตัวเราเองเนี่ยมีปัญหาสมาธิหรือเปล่า อาจจะกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการเรียนหรือการทำงานอยู่ว่า เอ๊ะพอ work from home แล้วเนี่ยดูตัวเราเองจดจ่อไม่ค่อยได้เลย อะไรที่เคยทำได้แล้วมันเป็นระเบียบก็ทำไม่ได้เลยตอนนี้ทำงานก็เริ่มช้าลง
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ วันนี้ค่ะตัวอีฟเองอยากจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาสมาธิในผู้ใหญ่ เชื่อว่าวัยรุ่น วัยเรียน หรือแม้กระทั่งวัยทำงานตอนนี้เนี่ยคงกำลังอยู่ในช่วงของ work from home ใช่ไหมล่ะคะ บางทีตัวเราเองไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองว่าเออตัวเราเองเนี่ยมีปัญหาสมาธิหรือเปล่า อาจจะกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการเรียนหรือการทำงานอยู่ว่าเอ๊ะพอ work from home แล้วเนี่ยดูตัวเราเองจดจ่อไม่ค่อยได้เลย หรือบางทีก็รู้สึกว่าทำอะไรอ่ะไม่เสร็จสักอย่าง อะไรที่เคยทำได้แล้วมันเป็นระเบียบก็ทำไม่ได้เลยตอนนี้ทำงานก็เริ่มช้าลง จนทำให้ใครหลายๆคนเริ่ม feedback กลับมาหาเราว่า เอ้ยทำไมทำงานแบบนี้เนี่ยทำไมทำงานไม่เป็นระเบียบเลยทำไมงานออกมาเป็นรูปแบบของความไม่เรียบร้อยเลยทำไมส่งงานไม่ทันเวลาเลย เคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ไหมล่ะคะหรือกับนักเรียนนี่บางทีก็อาจจะมาด้วยการที่แบบไม่ตั้งใจส่งการบ้านเลย ไม่ตั้งใจเรียนหรอทำไมทำการบ้านไม่ได้โหคำพูดเหล่านี้บางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยได้สังเกตว่าจริงๆมันเกิดจากอะไร ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันพบได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในวัยผู้ใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งไม่ได้เกิดจากการที่เขาอาจจะไม่ได้ขาดความรับผิดชอบ แต่มันอาจจะเกิดจากภาวะบางอย่างที่มาด้วยโรคสมาธิสั้นหรือปัญหาสมาธิสั้นที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นก็เลยทำให้เวลาที่เขาทำงานเนี่ยมันออกมาในรูปแบบของความไม่เรียบร้อยบ้าง หรือทำงานเสร็จไม่ตรงเวลาบ้าง หรือขาดความรอบคอบในการทำงานบ้าง พอพูดถึงปัญหาสมาธิสั้นเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตตัวเองใช่ไหมล่ะคะว่าตัวเราเองมีไหมนะในเรื่องของปัญหาสมาธิสั้น เพราะสาเหตุเราอาจจะมองแค่ว่าเออตัวเราเองรู้สึกว่าเออมันเครียดไงมันก็เลยทำงานไม่เสร็จเอองานมันเยอะเกินไปเราก็เลยทำงานไม่ทันงานก็เลยไม่ไม่สามารถส่งได้ตรงเวลา คุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกอึดอัดกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้น เพราะว่าตัวเราเองก็อาจจะมองแค่ว่ามันเป็นเรื่องของภาวะความเครียดมันก็เลยออกมาในรูปแบบนั้นเนาะแต่ว่าห้าอาการที่มันมักพบได้บ่อยๆเลยในวัยทำงานที่มีปัญหาเรื่องของสมาธิสั้นอย่างแรกเลยเนี่ย มันมักจะมาในรูปแบบของอาการเหม่อลอยเนาะทำงานแล้วก็จะวอกแวกแล้วก็จับใจความอะไรได้ไม่ค่อยดี สมมติว่าเวลาเรานั่งประชุมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออเราจะฟังประเด็นอะไรที่มันสั้นๆได้แป๊บๆเราก็จะไม่เข้าใจละว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่แล้วยิ่งถ้าเป็นการประชุมไหนที่ที่เราไม่ได้สนใจแล้วเรารู้สึกว่า เราอ่ะไม่ได้มีส่วนร่วมกับตรงนั้น เรายิ่งจะขาดสมาธิในการจดจ่ออยู่กับเรื่องเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้น อย่างที่สองเลยก็คือมักจะมาในรูปแบบของความขี้หลงขี้ลืม มีปัญหาในการจัดระเบียบกับตัวเอง เช่นแบบเออวางกุญแจรถไว้ตรงไหนแล้วก็ลืมและวันต่อมาก็หากุญแจรถไม่เจอแล้ว หรือบางทีอืมไม่ว่าจะเป็นการที่แบบเราเนี่ยเข้าไปแล้วก็วางของแบบจัดใส่ตู้เย็นแบบเป็นระเบียบมากเลย แล้วพอแบบออกมาทำอะไรแป๊บนึงก็แบบเฮ้ยของหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะออกมาเป็นรูปแบบของการขี้หลงขี้ลืมแบบนี้ก็ได้ หรืออาการหลงลืมในที่นี้บางทีมันมาในลักษณะช่วงที่เราทำงาน เช่นเจ้านายสั่งมาแล้วว่าทำหนึ่งสองสามนะ พอเราเดินออกมาจากตรงนั้นเราก็จำได้ว่าเราจำได้แหละ จำได้ชัดเจนด้วยว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่พอหลุดออกมาจากตรงนั้นแป๊บนึงเราก็แบบ เออเมื่อกี้เจ้านายสั่งอะไรนะแบบ เออจำไม่ได้แล้วเมื่อความทรงจำเหล่านั้นมันดูแบบหลงหลงลืมลืมไป หรือบางคนอาจจะจำได้แต่จำได้แบบผิดผิดถูกถูกก็มี ในส่วนอาการที่สามเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของการที่ไม่สามารถควบคุมภาวะภายในของตัวเองได้ จะแสดงออกมาเป็นในรูปแบบของการที่ชอบพูดแทรก หรือฟังคำถามไม่จบก็จะแทรกขึ้นมาทันทีในการตอบคำถามนั้นอะไรแบบเนี้ย บางทีมันอาจจะมาในลักษณะของการที่เหมือนเราจับใจความได้แค่ต้น แล้วเราก็จะอ๋ออ๋อใช่กินข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางทีแบบเพื่อนคุยคุยกันอยู่แล้วเราแบบรู้สึกอยากเล่าเรื่องเนี้ยเราก็จะโพ่งขึ้นไปเลยแบบเออเออเนี่ยวันนี้ก็ไปเจอแบบนี้มาเหมือนกันทั้งทั้งที่เรื่องของเพื่อนคือฟังยังไม่จบเลย อันนี้มันเป็นอาการที่แสดงออกให้เห็นว่าตัวเราเองไม่สามารถควบคุมตัวเองจากภายในได้เนาะ อย่างที่สี่เลยก็คือขี้เบื่อมาก คนที่มีปัญหาสมาธิเนี่ยจะเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็รู้สึกอึดอัดมากที่จะต้องทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆรวมไปถึงการประชุมที่มันยาวนานเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันทำไมน่าเบื่องี้มันเซ็งจังเลยที่จะต้องพูดเรื่องเดิมวนไปวนมา แล้วปัญหาเหล่านี้แหละมันก็จะทำให้ตัวเราเองมักจะจับใจความอะไรในที่ประชุมไม่ได้หรือแม้กระทั่งแบบถูกถามประเด็นอะไรสำคัญในที่ประชุมเนี่ยถ้าเราเกิดเป็นความเบื่อแล้วตัวเราเองก็จะไม่สนใจตรงนั้นแล้วแล้วเราก็จะไม่ได้ใส่ใจว่าเขากำลังถามอะไรเราอยู่หรือกำลังพูดถึงอะไรอยู่นั่นเอง อย่างที่ห้าอย่างต่อมาเลยก็คืออืมคนที่มีปัญหาสมาธิเนี่ยโดยส่วนมากก็จะตามมาด้วยปัญหาในเรื่องของอารมณ์ด้วยเช่นอะไรบ้างแบบเป็นคนขี้เบื่อไม่พอเนาะก็ต้องมาขี้หงุดหงิดอีกอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะโมโหง่ายสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่ตัวเขาเองไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองจากภายในได้ หมายถึงว่าเวลาที่เกิดเป็นภาวะอารมณ์อะไรบางอย่างเนี่ยคนที่มีปัญหาสมาธิเขาจะโพ่งออกมาทันทีไม่ว่าจะเป็นโกรธโมโหหงุดหงิดกังวลหรือกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกมาเร็วมากๆกว่าคนปกติเหตุผลเพราะว่าสารสื่อประสาทในตัวเขาเองเนี่ยในเรื่องของการควบคุมตัวเองมันหลั่งได้ไม่ค่อยดี พอพูดถึงในเรื่องของสารสื่อประสาทสิ่งเหล่านี้มันสอดคล้องกันมากๆเลยทั้งห้าอาการที่พูดมาเหล่านั้นเนาะ มันเกิดจากการที่ร่างกายเขาเนี่ยไม่สามารถผลิตสารสื่อประสาทในลักษณะของการควบคุมตัวเองได้ มันก็จะทำให้มันออกมาเป็นห้าอาการหลักๆที่เราสามารถสังเกตตัวเองได้เนาะว่าเออมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบเนี้ยจริงๆมันไม่ได้เกิดจากการที่เราอะไม่อยากทำงานนะหรือเราไม่มีความรับผิดชอบนะแต่มันเกิดจากความผิดปกติของสารสื่อประสาทในร่างกายเราที่มันไม่ยอมหลั่งเรื่องของการควบคุมตัวเองออกมาหลักๆแล้วอาการสมาธิสั้นในผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วถ้ามันมีอาการแบบนั้นแล้วมันมักจะกระทบอะไรบ้างในในเรื่องของปัญหาของผู้ใหญ่จริงๆอย่างแรกเลยเท่าที่สำรวจมาเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในเรื่องของการที่ขาดแรงจูงใจในการทำงาน พอเราเริ่มมีปัญหาเรื่องของการจดจ่อการคงสมาธิการควบคุมตัวเองหรือแม้กระทั่งความเบื่อหน่ายที่มันมักเกิดขึ้นเนี่ยเราเองเราก็จะขาดแรงจูงใจในการทำงานแล้วก็ไม่ค่อยจะมีสมาธิจดจ่อในการทำงานให้มันเสร็จเนาะบางคนก็จะแบบผัดวันประกันพรุ่งอ๋อเดี๋ยวทำเที่ยงแล้วกันเที่ยงก็เออเดี๋ยวทำเย็นแล้วกันเย็นก็แบบเออเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย อืมมันมันกระทบมากๆเลยในเรื่องของแรงจูงใจในการทำงานบางคนก็แบบไม่มีการวางแผนในการทำงาน แบบเอ่อพอเขาบอกว่ามีงานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารู้แล้วว่าอันไหนมันเร่งด่วนไม่เร่งด่วนนะแต่ไม่สามารถออกแบบตัวเองได้ว่าควรจะทำอันเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วจำกัดเวลาของตัวเองให้ทำได้อย่างเป้าที่มันควรจะเป็นเนาะบางคนมาในรูปแบบของการที่พอมีภาวะของความหุนหันพลันแล่นมากยิ่งขึ้นแล้วภาวะอารมณ์มันเด่นมากๆแล้วขาดการควบคุมตัวเองเนี่ยบางทีมันก็ออกมาในลักษณะของการมีสัมพันธภาพกับคนอื่นที่ไม่ดีตามมาด้วยเนาะเพราะว่าถ้าพูดแบบนี้แล้วใครๆก็ไม่อยากอยู่ใกล้กับคนที่ที่ดู อารมณ์หงุดหงิดง่ายหรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือแปรปรวนจากแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปกระทบในเรื่องของสัมพันธภาพกับคนอื่นหรือบางทีคนที่มีปัญหาสมาธิบางทีมันออกมาในลักษณะของ เอ่อรูปแบบของพฤติกรรมที่มันก้าวร้าวเพราะเขาคุมตัวเองได้ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะเวลาเขาหงุดหงิดโมโหขึ้นมาทันทีถ้าเขาไม่ด่าทอเขาไม่แบบพูดเสียงดังหรือเขาไม่ได้ระบายอารมณ์ออกสักอย่างนึงมันก็จะมาในลักษณะของการ ขว้างข้าวของทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีมันตามมาด้วยเรื่องแบบนี้ได้มันก็เลยทำให้ไปกระทบในเรื่องของสัมพันธภาพกับผู้อื่นด้วยอีกอันนึงเลยเนี่ยที่อีเพิ่งได้อ่านในเรื่องของวิจัยเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาสมาธิสั้นในผู้ใหญ่เลยก็คือ คนที่มีปัญหาสมาธิสั้นหลายๆคนเนี่ยมีลักษณะที่คุมตัวเองไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็ค่อนข้างหุนหันพลันแล่นแล้วก็จะตามมาด้วยการที่แบบเหมือนเครียดเบื่อไม่รู้จะทำอะไรบางคนก็ไปพึ่งพิงสารเสพติดไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่กัญชาหรือแอลกอฮอล์อะไรก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่ามันเข้ามาทุเลาในเรื่องของความเครียดความเบื่อของเขาได้เพราะว่าตัวเขาเองเขาอาจจะรู้สึกว่าเออมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเขาก็จะเลือกสิ่งเหล่านั้นเข้ามาพึ่งพิงอะไรอย่างเงี้ยคนที่มีปัญหา ในเรื่องของสมาธิเนี่ยแล้วขาดการควบคุมตัวเองมากๆแล้วใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามาทดแทนบ่อยๆบางทีมันก็จะนำไปสู่การติดเนาะจนส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของเขาได้การงานก็จะแย่ลงการเงินก็จะพังไปด้วยชีวิตคู่หรืออะไรก็จะโอ้มันตามมาได้หมดเลยแล้วถ้าเราสังเกตแล้วว่าเราเริ่มมีพฤติกรรมหรือมีอาการบางอย่างที่มันเข้าข่ายได้เราจะทำยังไงดีจริงๆเบื้องต้นเลยเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราสงสัยในตัวเองจากจากห้าข้อที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่แล้วเรารู้สึกว่า เออใช่ฉันมันเป็นแบบนี้เลยแล้วก็มันไปมีผลกระทบในเรื่องราวที่อีฟเล่าไปเมื่อสักครู่ด้วยเนี่ยอยากแนะนำว่าให้ไปเจอจิตแพทย์เพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการวินิจฉัยโรคเนาะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราอยากลองดูแลตัวเองก่อนอยากจะค่อยๆปรับพฤติกรรมของตัวเราเองก่อนเราจะเริ่มยังไงบ้างวันนี้จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอะค่ะว่าเราจะปรับพฤติกรรมตัวเองยังไงบ้างเพราะจริงๆแล้วในการรักษาโรคสมาธิสั้นไม่ว่าจะในเด็กหรือในผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยมันจะมาร่วมด้วยจากการใช้ยาอย่างสำคัญกว่านั้นเลยก็คือในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเพื่อให้สารสื่อประสาทเราเนี่ยเรียนรู้ใหม่ในการที่จะค่อยๆหลั่งสารของการควบคุมตัวเองออกมาได้การใช้ยามันอาจจะมีจุดประสงค์ในเรื่องของการที่เข้าไปกระตุ้นสารสื่อประสาทเนาะแล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยหลั่งสารของการควบคุมตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะไปลดอาการหลายๆอย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าพอสารเคมีมันเริ่มทำงานได้ดีมากขึ้นแล้วมันเริ่มอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคแล้วแต่เราไม่มีการปรับพฤติกรรมของตัวเราเองเลยเนี่ยปัญหาสมาธิหรือว่าพฤติกรรมต่างๆที่มันกลายมาเป็นนิสัยของเราแล้วมันก็จะยังคงอยู่พอพูดแบบนี้แล้วทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจริงๆการปรับพฤติกรรมเนี่ยมันจำเป็นยังไงบ้างคือถ้าเราพูดถึงการปรับพฤติกรรมบางทีเราจะคิดถึงแค่เด็กหรือว่าวัยรุ่นที่เราอยากจะเข้าไปจัดการตรงนั้นแต่จริงๆมันจำเป็นมากๆในทุกๆอย่างที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงในตัวเองเพราะการปรับพฤติกรรมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนตัวเราเองให้มันกลายเป็นนิสัยใหม่กับตัวเราเองได้เนาะอย่างแรกเลยที่อยากจะบอกสำหรับคนที่มองว่าตัวเองเริ่มมีปัญหาสมาธิหรือการจดจ่อได้ไม่ค่อยดีอาจจะค่อยๆปรับปรุงในเรื่องของทักษะการจัดการและบริหารเวลาของตัวเราเองเนาะอาจจะเริ่มจากการจดรายละเอียดของงานที่ต้องทำแล้วก็เขียนออกมาแล้วก็จัดระเบียบในเรื่องของความสำคัญที่เราจะต้องทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้เอาออกมาให้ชัดเจนเลยไม่คิดอยู่ในหัวนะคะคุณผู้ฟังเราจะเขียนออกมาให้มันชัดเจนเลยว่ามันมีอะไรบ้างหลังจากเขียนออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าโห งานมันเยอะมากๆเลยแล้วเราจะทำยังไงดีสำหรับคนที่มีปัญหาสมาธิหรือการจดจ่อเนี่ยแนะนำว่าถ้ารู้แล้วว่างานอะไรที่ตัวเราเองต้องทำเราจะค่อยๆย่อยงานออกมาให้มันทำได้ง่ายขึ้นแล้วมันสามารถเสร็จได้เป็นเป็นช็อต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 ออกไป การย่อยงานอ่ะมันจะทำให้เราจัดการงานได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่หมดกำลังใจอ่ะพอเราเออมีงานสิบงานแต่พอเราย่อยออกมาแล้วอ๋อในแต่ละงานมันต้องทำอะไรบ้างสมมติว่าย่อยออกมาแล้วมีห้าขั้นตอนเราทำได้สักสองแล้วเราพักแล้วเรากลับมาใหม่อย่างเงี้ยเออมันอาจจะทำให้เราค่อยๆไปกับตัวเองแล้วก็พยายามแบบจัดสรรเวลาของตัวเราเองในการที่จะทำตามเป้าแล้วก็ไปตามแพลนของตัวเองให้มันชัดเจนขึ้นเนาะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าการเขียนมันยากจังเลยอืมพอพูดถึงการเขียนหลายๆคนก็จะรู้สึกว่า โอ้ตัวหนังสือไม่สวยหรืออะไรที่มันรู้สึกว่าแบบโอ้ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆยุคของทุกวันนี้เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่าแบบเข้ามามีส่วนที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะมากเลยนั่นก็คือแบบไม่ว่าจะเป็น year plan หรือว่าเป็น to do list ที่เป็นแอปพลิเคชันให้เราค่อยๆติ๊กติ๊กติ๊กไปอะไรอย่างเงี้ยเราใช้แบบนั้นก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังที่เอามาจดจด list กับตัวเองว่าต้องทำอะไรบ้างและย่อยงานออกมาเป็นในลักษณะไหนบ้างเนาะแล้วก็เวลาที่เราเริ่มวางแผนกับตัวเองแบบนี้แล้วอยากจะเน้นย้ำว่าขอให้ทำทุกๆอย่างตาม plan คือช่วงแรกมันจะยากมากในการที่จะทำอะไรที่เรารู้สึกว่าก็ไม่มีแรงจูงใจจะทำก็แบบเออมันจดจ่อไม่ได้มันเบื่อหน่ายจังเลยแต่ถ้าเราลองฝืนตัวเองแล้วก็ทำตาม to do list ของตัวเองไปเรื่อยๆทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ต้องเป้าระยะยาวเลยอะเอาไปเป็นวันๆเอาไปเป็นจ็อบๆก็ได้แล้วให้มันเสร็จเป็นจ็อบๆกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มฝืนตัวเองแล้วเราทำอย่างสม่ำเสมอสักประมาณ สองถึงสี่ อาทิตย์มันจะเริ่มเข้าไปเป็นนิสัยของตัวเราเองและสิ่งเหล่านั้นมันก็จะง่ายขึ้นและหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราฝืนตัวเองมากเกินไปอย่างต่อมาเลยก็คืออยากให้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะการจัดการอารมณ์ของตัวเราเองหรือการพยายามควบคุมความใจร้อนหรือความหุนหันพลันแล่นของตัวเราเองโดยการฝึกในเรื่องของการอดทนรอคอยก่อนเลยเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างสมมติว่าเวลาที่เรามองตัวเองแล้วจะต้องแบบไปต่อคิวอะไรที่มันยาวๆๆๆมากๆอ่ะเราจะรู้สึกหงุดหงิดเนาะรู้สึกแบบโอ้ไม่อยากทำเลยรู้สึกฉุนเฉียวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะเป็นวิธีการที่จะต้องไปฝึกกับตัวเองในเรื่องของการอดทนแล้วก็ฝึกการควบคุมตัวเองจากภายในเช่นสมมติว่าเรารู้สึกว่าเออแถวมันยาวเมื่อก่อนเราไม่อยากกินละเราไปก็ถ้ายังรู้สึกว่าอยากฝึกตัวเองแล้วยังอยากกินมันอยู่เพราะวันนึงถ้ามันไม่มีคนเราก็กลับมากินอยู่ดีก็เอาตรงนั้นล่ะค่ะเข้ามาฝึกกับตัวเอง อีมักจะบอกกับหลายๆคนเสมอว่าจริงๆการรอคอยแค่นั่งรอเนี่ยแล้วเราไม่จำเป็นต้องคิดแค่ว่าเรากำลังรอแต่เราหาอะไรก็ได้ที่เข้ามาช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในระหว่างที่เรารอคอยมันก็เป็นการฝึกควบคุมตัวเองจากภายในด้วยพยายามควบคุมตัวเองไม่ ไม่ให้แบบเหมือนเหวี่ยงวีนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองไม่พอใจอยู่ตลอดเวลา พอเราเริ่มรู้ทันตัวเองแล้วว่าอารมณ์มันมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยให้กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ค่อยๆดึงตัวเองกลับมา แล้วก็บอกกับตัวเองว่าอ๋อโอเคกำลังหงุดหงิดละกำลังโมโหละ อารมณ์กำลังมาแล้วก็ใช้การหายใจเข้าหายใจออก มีเรื่องของการ breathing exercise การออกกำลังกายการหายใจหรือถ้าใครรู้สึกว่าโห การกลับมาอยู่กับลมหายใจมันยากจังเลย ลองค่อยๆกำมือแน่นๆ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออก อย่างเงี้ย หรือบีบตัวเองแน่นๆ แล้วค่อยๆปล่อยออกแบบเนี้ย มันอาจจะช่วยค่อยๆให้ตัวเราเองเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับร่างกายของตัวเราเอง แล้วมันจะไปลดในเรื่องของความตึงเครียดในร่างกายของตัวเราเอง แล้วอารมณ์เราก็จะค่อยๆเบาบางลงตรงนั้นด้วย ทักษะที่สามเลยที่คุณผู้ฟังจะต้องฝึกกับตัวเอง ก็คือการแก้ปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้น เพราะคนที่มีปัญหาสมาธิหรือการจดจ่อแล้วเนี่ย บางคนจะรู้สึกว่าอะไรที่มันยุ่งยาก อะไรที่มันยากมากๆ หรืออะไรที่มันซับซ้อนมากๆ เราจะไม่อยากทำเลย พอเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรเลย เราก็จะไม่ได้ฝึกทักษะของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มันดีเนาะ โดยการที่แบบเราค่อยๆทบทวนก็ได้ว่าปัญหามันคืออะไร แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจว่า เอ้ย ที่มาที่ไปของปัญหาตรงนั้นมันคืออะไรบ้าง แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา แล้วก็แก้มัน มีวิธีอะไรบ้างนะที่เราจะสามารถจัดการกับตรงนี้ได้ ลองคิดหลายๆวิธีเลยว่า เออ พอเจอปัญหาหนึ่งอย่างมันสามารถออกได้ หนึ่งอะไร สองอะไร สามอะไรนะ สี่อะไรนะ เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยค่อยๆหาเลือกวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะเอามาตัดสินในการจัดการปัญหากับตรงนั้นได้ เวลาที่เราพูดถึงการเลือกวิธีการที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ไม่มีใครตอบได้นะคะ คุณผู้ฟังว่ามันจะต้องมีกี่ตัวเลือกแล้วอะไรคือตัวเลือกที่ดีที่สุด พอเราพูดถึงทักษะของการจัดการปัญหาเนี่ย คนที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือคุณผู้ฟังเลย แต่อย่าลืมนะคะว่าเราต้องทบทวนให้ชัดเจนก่อนว่าเราเนี่ยจะแก้ปัญหา เราจะไม่หนีปัญหาแล้วเราจะไม่วางปัญหาให้คนอื่นเป็นคนแก้ นั่นถึงจะเป็นการฝึกกับตัวเองที่จะค่อยๆทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วไม่หลีกเลี่ยงหลีกหนีกับมันอีก ทักษะที่สี่เลย พอเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูฝึกหลายๆอย่างละ เริ่มมาได้ดีละ อยากจะให้ฝึกในเรื่องของการเผชิญหน้ากับความ เขาเรียกว่าความผิดหวังหรือการจัดการงานอะไรที่มันดูไม่ประสบความสำเร็จสักที เพราะคนที่มีปัญหาเหล่านี้มักจะค่อยๆหลีกเลี่ยง เพราะเขามักจะรู้สึกว่าเออเขาทำอะไรไม่ค่อยได้ ทำอะไรไม่ค่อยเสร็จ ทำอะไรนานๆไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบไม่ค่อยมีแรงจูงใจในการจะทำอะไรให้มันสำเร็จ นั่นแหละค่ะ อาจจะเอาตรงนั้นแหละเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็พยายามผลักดันตัวเอง ปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วเราก็ไฟ ในการที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นภายใต้ข้อจำกัดในเรื่องของปัญหาสมาธิของตัวเราเอง จากนั้นค่อยๆกลับมาเผชิญหน้ากับอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันค้างค้างอยู่อะแล้วงานมันไม่เสร็จสักที อันนั้นน่ะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆเนาะ ทักษะต่อมาเลยก็คือ ขอให้ทำทุกอย่างแล้วอย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเอง คือพออีฟเชื่อว่าในห้าวิธีการที่อีฟพูดมาเมื่อสักครู่ไม่ง่ายเลยค่ะคุณผู้ฟัง มันเป็นอะไรที่มันยากมากๆ ทั้งในเรื่องของการจะต้องมาจัดการตัวเอง แล้วก็ทำตามเป้าไปให้ได้ รวมไปถึงการที่เราจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเอง ควบคุมโลกภายในของตัวเราเอง ให้อยู่กับการรอคอย หรือไม่ต้องไปหงุดหงิดใส่คนอื่น โห ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มลงมือทำแล้วเรารู้สึกว่ามันทำได้แต่มันอาจจะไม่ทั้งหมดก็ขอให้ชื่นชมในความพยายามของตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ที่เราจะชมตัวเอง เราจะกลับมาเห็นว่าเราทำมันได้ มันอาจจะไม่ทั้งหมดหรอก แต่อย่างน้อยเรามีความพยายามที่จะทำมัน แล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองให้มันดีขึ้นด้วยพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย คุณผู้ฟังหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าตัวเราเองเข้าข่ายในเรื่องของปัญหาสมาธิสั้นไหมใช่ไหมล่ะคะ รวมไปถึงบางคนอาจจะไม่ใช่ทุกข้ออาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่าพอฟังวิธีการในการปรับพฤติกรรมแล้วรู้สึกว่ามันยากจังเลย อีฟเชื่อแบบนั้นเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังว่ามันยากมากๆเลย แต่ขอให้คุณผู้ฟังค่อยๆกลับมาเริ่มกับตัวเองไม่ว่าด้วยวิธีไหนวิธีหนึ่งเราแค่ลองพยายามทำกับมันค่อยๆก้าวเดินไปกับตัวเอง แล้วเราจะกลับมาเห็นความสำเร็จในการพัฒนาตัวเองจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับฟัง ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ